ตอนนี้ผมเจอรถกระบะนิสสันคันหนึ่งนะครับจอดอยู่ข้างทาง นี่ครับ กระบะนิสสัน โอ้เท่มากเลยดูเลย นิสสัน อย่างเท่นะครับดู โอ้โห แต่ยาง เอ ที ด้วยนะ ไม่ธรรมดาเนี่ยยาง เอ ที ด้วย ไม่ใช่ เอ ที แต่อันนี้มัน เอ็ม ที นะ ดอกใหญ่มากเลย ท่อไอเสียนะโอ้โห